Welcome to English class Primary 1 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ พบกับครูป๊อปค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง have has have has แปลว่า มี ใช้บอกว่า ใคร มีอะไร เรามาเริ่มกันเลยนะคะคำว่า have และ has แตกต่างกันตรงที่ เราใช้คำว่า has กับประธานที่เป็นเอกพจน์ หรือว่าประธานที่มีอยู่แค่หนึ่งคน ได้แก่ he she และ it ส่วนคำว่า have เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ หรือว่าประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคน ได้แก่ they และ we และเราจะมีข้อยกเว้นให้กับสองคำก็คือ I และ you นะคะ I และ you เป็นข้อยกเว้น เราจะใช้กับคำว่า have เสมอค่ะ การใช้ have และ has เพื่อบอกว่าใครมีอะไร ในการแต่งประโยคเราจะต้องขึ้นต้นด้วยประธาน I you we they he she หรือ it และตามด้วย have หรือ has และตามด้วยสิ่งของ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าเขามี ซึ่งเขาคนนั้นเป็นผู้ชาย เราจะใช้ประธานว่า he he เป็นประธานเอกพจน์ ต้องตามด้วยคำว่า has แล้วตามด้วยสิ่งของที่เราต้องการบอกว่าเขามีค่ะ อีกรอบนึงนะคะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่า เธอมี ซึ่งเธอคนนั้นเป็นผู้หญิงและมีแค่คนเดียว เราจะใช้คำว่า she ตามด้วย has แล้วตามด้วยสิ่งของที่ต้องการบอกว่าเขามีอะไรค่ะ ต่อมาเรามาดูประธานที่เป็นพหูพจน์กันนะคะ ถ้าเราต้องการบอกว่า พวกเขามี พวกเขาภาษาอังกฤษใช้คำว่า they they ต้องใช้กับคำว่า have ดังนั้นจะได้ว่า they have แล้วตามด้วยสิ่งของค่ะ ต่อมา พวกเรามี พวกเรามีมากกว่าหนึ่งคน ใช้คำว่า we we ใช้กับคำว่า have ดังนั้นเราจะได้ประโยคว่า we have แล้วตามด้วยสิ่งของสองคำสุดท้ายนะคะ เรามาดูข้อยกเว้นของเราคือคำว่า I ฉันมี ถ้าต้องการบอกว่าฉันมีอะไร จะต้องขึ้นต้นด้วยว่า I แล้วตามด้วย have เสมอนะคะ จะได้ว่า I have แล้วตามด้วยสิ่งของ สุดท้ายค่ะ คุณมี คุณเราใช้คำว่า you เหมือนเดิมคือ you เป็นข้อยกเว้นจะใช้กับคำว่า have เสมอ ดังนั้นเราจะได้ประโยคว่า you have แล้วตามด้วยสิ่งของค่ะ เรามาดูตารางเพื่อทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ สังเกตว่าจุดสีเหลืองจะเป็นประธานเอกพจน์ คือประธานมีแค่หนึ่งคน ได้แก่ he has เขามี และ she has เธอมี ส่วนจุดสีฟ้าจะเป็นประธานพหูพจน์ และประธานที่เป็นข้อยกเว้น เราจะใช้กับคำว่า have นะคะ ได้แก่ they have พวกเขามี we have พวกเรามี I have ฉันมี you have คุณมี เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างประโยคเต็มๆไปพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างแรก he has เขามี ในภาพนี้เป็นภาพกระเป๋า เราต้องการจะบอกว่าเขามีกระเป๋า ดังนั้นจะได้ประโยคว่า he has แล้วตามด้วยสิ่งของ กระเป๋าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bag กระเป๋าหนึ่งใบคือ a bag เราก็จะได้ประโยคว่า he has a bag ต่อมาค่ะ she has เธอมี ภาพนี้เป็นภาพหมวก เราต้องการจะบอกว่าเธอมีหมวก ก็จะได้ประโยคว่า she has แล้วตามด้วยสิ่งของ หมวกแบบนี้นะคะ เป็นหมวกปีกรอบ เราจะเรียกว่า hat หมวกหนึ่งใบคือ a hat ดังนั้นจะได้ประโยคเต็มว่า she has a hat ต่อมานะคะเป็นประธานพหูพจน์ They have พวกเขามี ภาพนี้คือภาพจักรยาน เราต้องการจะบอกว่า พวกเขามีจักรยาน ก็จะใช้คำว่า they have แล้วตามด้วยสิ่งของ จะได้ประโยคเต็มว่า They have a bike ต่อมานะคะยังอยู่ที่ประธานที่เป็นพหูพจน์เหมือนเดิม คือ we have พวกเรามี ในภาพนี้คือภาพรถไฟ เราต้องการจะบอกว่า พวกเรามีรถไฟ ก็ใช้คำว่า we have แล้วตามด้วยสิ่งของ รถไฟภาษาอังกฤษคือ train จะได้ประโยคเต็มว่า We have a train.
ต่อมาค่ะ I have ฉันมี ยังจำได้อยู่ไหมคะคำว่า I เป็นข้อยกเว้นของเรา จะใช้กับคำว่า have เสมอ ในภาพนี้เป็นภาพตุ๊กตา เราต้องการจะบอกว่า ฉันมีตุ๊กตา ก็จะได้ประโยคว่า I have แล้วตามด้วยสิ่งของก็คือ ตุ๊กตาภาษาอังกฤษเราเรียกว่า doll จะได้ว่า I have a doll ตัวอย่างสุดท้าย You have คุณมีคำว่า you ก็เป็นข้อยกเว้นของเราเหมือนกัน ดังนั้น you จะต้องใช้กับ have เสมอ ในภาพนี้เป็นภาพหุ่นยนต์ เราต้องการจะบอกว่า คุณมีหุ่นยนต์ ก็จะได้ว่า you have แล้วตามด้วยสิ่งของ ก็คือหุ่นยนต์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า robot จะได้ประโยคเต็มว่า You have a robot เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ไม่ยากเลย คุณครูมีภารกิจง่ายๆให้นักเรียนทำ ให้นักเรียนวาดภาพและเขียนประโยคอธิบายภาพเป็นภาษาอังกฤษ เขียนประโยคด้วยตัวบรรจง พร้อมระบายสีลงในสมุดให้สวยงาม ฝึกออกเสียง โดยให้เปิดสมุดที่นักเรียนวาดภาพ และเขียนประโยคภาษาอังกฤษประกอบการอ่านออกเสียงไปพร้อมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า Goodbye.